สวัสดีครับวันนี้ผมมาอยู่กับเฮียสายันคนเดิมครับ
อุ้ยดีใจจังเลยค่ายดังบ่าวริน อีสานแบลมวันนี้ผมอยู่กับนายห้างเป่านะครับนายห้าง
สวัสดีครับ
ค่ายเพลงนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าบ้านนอกเรคคอร์ดนะครับ
ครับผม
ถ้าใครอยู่ในเมียงก็ไม่ได้อยู่กับนายห้างนะครับพอดีผมอยู่บ้านนอกเหมือนกันนะครับ
อยู่ อยู่เนาะ
ผมครับผม
วันนี้วันนี้เฮ็ดหยังครับวันนี้
วันนี้เราจะมาเอาไม่แมนบ่ล่ะนี่คือไม่แมนบ่ครับเนาะอ่าเราจะมาฟังเสียงกลางแหลมนะครับ ว่าผมทำอย่างนี้เราจะอะไรมันจะเสียงดังไหมวันนี้เราใช้แอมป์สำรองไปก่อนแค่แปดร้อยวัตต์นะครับฟังดูว่ามันจะดังไหมครับ นี่ครับเราชี้ชัดๆนะครับอ้าแทงตาโอ้หักหัว
โอ้เข้าตาเลยครับ เบิ่งครับเป็นของเซตเสียงอีสานนะครับ
ตามมาแล้วบ่
ตอนนี้กำลังเซ็กสัญญาณอยู่ จะพาไปเบิ่งไกลๆครับเห็นแต่เพิ่นไลฟ์สด <laughs> ผมอยู่หน้าเลยครับเมื่อเช้านี้พี่ครับพี่ครับเฮ็ดยังบางตู้ โอ้สองสี่หกแปดสิบสิบสองใบครับ กลางแหลมอเมเจอร์ แล้วก็เบสนะครับเพิ่นเปลี่ยนเสียงกลางแหลมใหม่ โอ้ ตู้ four high ครับหนึ่งสองสามสี่ใส่สี่ four high ครับแล้วก็แปดกลางแหลม โอ้ นี่ครับเป็นเซตของเสียงอีสานนะครับ ที่จะใช้ในนุการหกเจ็ดหกแปดครับ
เส้นนี้เส้นนี้เหรออาจารย์เส้นนี้นี่
ตอนนี้กำลัง test สัญญาณต่อเสียงต่อสาย นี่ครับ โดยใส่ power ตัวน้อยๆครับ เอ็น พี อี ครับสี่ channel สี่ สามสิบสอง channel ละตู้ครับ power พ่อบ่อยู่หั่น
พ่อ
โอ้พ่อหรอกเนาะพ่อ
ที่ channel
เนาะครับนี่คือเสียง four high ครับ นี่กลางแหลมโอ้ยปานจรวดที่ขึ้นแล้วเลย <laughs> โอเค
วัดวัดเกินตะวันเนี่ย
ดังทุกดอกทุกตู้แล้วครับ ตอนนี้ดังแต่เสียง เราจะเสียงกลางแหลมมันวะเบียดมาเอาอ๋อโอเค โอ้รถแห่ตอนนี้กำลังทำอะไรเมนนะครับ โดยคร่าวๆ
เรามาทำคร่าวๆกันก่อนนะครั เราดูมิกเซอร์ของเราครับมิกตัวแพงมากเลยครับ
Network เอาออกไม่ได้บ่ครับ หรือใส่อยู่
ใส่อยู่ครับผม
บ่
ตามอย่างนี้ผมตอบยากลำบากใจครับผม
ตอนนี้ท่านผู้ชมใจจดใจจ่อนะครับ <laughs> หลังจากที่ พากันเอาขึ้น ทุลักทุเล <laughs> เอาขึ้นยากอยู่เลยนี่ อ้าวเสียงมาครับ
จิตโต ฟ้ายังรู้จักรอ เงินแต่ใสของนอ คือเงียบจอยแทนอ
ตอนนี้ใช้แค่ mix ตัวเดียวนะครับ
จากที่เป็นจิตตาย
โอ้กับคอร์ด
ร้ายดีในกทม จีรักหรือจีรอ
นี่เป็นแค่กลางแหลมนะครับเบสยังไม่ต่อ
ก็บอกกันเบิ่ง กุสุมาครับ ธีรชัยพงษ์มณี เป็นแล้ว
mid low มาครับ
มันก็บ่ใส่อะเนาะ มันต้องบ่ถือเฟกก็ได้นี่ ตู้ บ่ออกเลยแหลม แต่เบอร์ที่ตู้เบิ่งน่ะก็จะบวกว่าตู้ไหนมันผิด
ไปดูครับ ตู้กับเฟส อ่าฟังทีละตู้กันครับ ไปสอง ตัวนี้ถึก
เอาตัวแรกไปนะ
ตัวแรกตัวแรกตัวแรก
เปิดตัวสองใช่ปะเนี่ยเปิดตัวสองใช่กัน
หนึ่งกับสอง
หนึ่งกับสองมากัน
เฟดกัน มันเฟด
ตัวสองมันมา
สองตัวป่ะ
เอาตัวสามมันมา
สามสาม
สาม
ตัวนี้ก็ได้
สี่
สี่สี่
ก็ดับมือกัน มีหนึ่งกับสาม หนึ่งกับสาม
หนึ่งกับสาม
หนึ่งกับสามบ่ได้
เอาหนึ่งไหมมั้งอ่ะ
เอาหนึ่งไหมครับ เออหนึ่งกับสาม
หนึ่งกับสาม
หนึ่งกับสองมันมาหนึ่งหนึ่งกับสองมันอ่ะ
หนึ่งกับสอง
ผมก็ตาย พ่อแก่เพิ่นอยู่อยู่บ่ลูก
คุณครับ
อยู่ทั้งคนบ่
เอาสามใช่ไหมว่าสามใช่
สามสาม
เปิดเปิดหนึ่งนะครับเปิดสอง
หนึ่งสองสาม
เปิดก็เปิดที่ channel ใช่กัน
ไล่ทีละ channel เปิดหนึ่งสองสาม
ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ ทีละอันทีละอัน หนึ่งเอาลงสองเอาลง
หนึ่งเหรอ
สอง สองบ่ สอง
เปิดหนึ่งที่สอง
หนึ่งกับสองหนึ่ง
ตัวสองตัวสอง หมุนหนึ่งหนึ่งเปิดสอง หมุนหมุนหนึ่งล่างเปิดที่ละตู้นะล่างที่ละตู้
เอาทีละใบทีละใบ
ที่ละใบ ตัวนี้คือคอยแท้ โอ้ยบอกเข้าใจผู้ใดหมุนไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแต่กลางแล้วก็ฟังแต่กลางนี่ หมุนจำกันเด้อหมุนจำกันฟังจำกันก็จะหูว่ามัน
นั่งเศร้า เดี๋ยวมองหายไปอยู่ จำใจต้องรอ เรื่อยไป เมื่อใดสิได้เห็นหน้า
สาม ไปเรื่อย
ดอกเอ้ยจ้าสิเฝ้ารอวันที่อาย กลับคืนมาหา สาว คนรอ
เอาไปเอาแหลม
อันนี้ก็ดังแน่นี่อันนี้ก็ดังแน่นี่
แหลมหมดนี่
อันนี้ก็ดังแน่นี่ก็น่า โอ้ถือ ต้องมีวันตัวนี้ก็ดังแน่นี่เฮ้ยน้อก็น่า
ฮะ ซับซ้ายซับ เฟด เปลี่ยนสายใหม่
เดี๋ยวพิษบ่
นี่ตัวนี้ที่ผิด
เฉลี่ยสี่ เฉลี่ยสี่ตัวรุมสุด
ฮะ มาฟังครับทีนี้ ได้หรือยัง เออเสียเสียเลย ตอนนี้คือ กลางสาม แหลม เดี๋ยวเดี๋ยว กลางสาม แหลม สองหนึ่งสองหนึ่งคุ้มคุ้มเลยครับ สองสี่หก
โอ้ย
กลางสองกลางแหลมสองแล้วก็ four high หนึ่งครับสองหนึ่งสองหนึ่งครับคุม นี่ครับจะคุมแบบนี้ครับ four high คุมสอง four high คุมสอง นี่ครับแหลม
รอคอยวัน
แหลม
เพื่อเอากระเป๋า
แหลม แหลม
มาคืนส่ง
โฟให้ครับโฟให้ โอ้ สุดยอด สุดยอด
คิดถึงคำอ่อนวาจาของอาย กลับขึ้นมา ในวันที่สายเกินไป อายคงมีที่หา
โอ้
มา
เสียงแหลมออกดีขนาด
เห็นใจคนรอบ้างบ่น้องอายอายก็เคยตามแต่ตัวน้องนางก็ห่างไกล แต่ก็ยังตั้งใจ หลายปีผ่านไปน้องยังคอยตาม สแบงต้นเก่าที่เคยบอกรักฮักแพงแก้วตา วันนี้น้องหวนขึ้นมา อยากให้รู้ว่า น้องนี้ ยัง รอ คนรอเลี้ยวคนโตละน้องอาย น้องอายหรือทางใจอายเห่างสั่งมาป่าปล่อยอางไปห่างให้นั่งเศร้าเหงาหัวใจ คนเคยสัญญาใจว่าแพ้สิดูแลเบิดทุกอย่างสั่งมาทิ้งให้ห่างมาให้นั่งเศร้าอยู่ผู้เดียว เขียวเขียวใบสะแบงก็ยังเข้มแม่เกือบยังเป็นตา เพื่อจังน้องนั้นหักอายบ่มีอายดอก
ตอนนี้ระยะประมาณสามสิบ เมตรครับ
แปล
เบาๆนะครับ ไม่ได้เปิดแรง
ใจแดงแดงบ่ลืมดอกอายสั่งลืมในครั้งแท้น้อคนเฮานั่งทนเหงาถ้าเจ้าสู้มือกับแม่นตายบุญตัวอาย
เสียงแบบพุ่งเลย
นั่งเศร้า อายเดี๋ยวมองหายไปอยู่ใส จำใจต้องรอ เรื่อยไป บ่ฮู้เมื่อใดสิได้เห็นหน้า นับจากนี้ไป สิบ่มีไผ ดอกอายจ้าสิเฝ้ารอวันที่อายคืนหากลับคืนมาหา สาวนา คนรอ
ต่อไปเราจะเปิดเพลงที่ คร่าวๆนะครับคร่าวๆแล้วตัวนี้
โอ้ขนาด power แปดร้อยวัตต์เลยครับพี่
แปดร้อยวัตต์ครับ ถ้าของมันมันสองพันวัตต์ครับ
เจอไส้ เจอเก้าดีเข้าไปแล้ว
ครับต้องเออเก้าดีมันมัน พันอะไร ไม่รู้เหมือนกันครับ
<laughs> หูแต่ว่าเสียงใสกว่านี้แน่นอนนะครับ
มันจะมันจะโหดกว่านี้ครับตัวนี้มันแค่แปดร้อยวัตต์ครับ เราฟังเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับ เอาไฟไฟอันนี้ไปใส่ของไฟหน่อยเนาะ บลูทูธ
โอ้ตัวนี้ได้ครับ ตัวนี้ก็ได้
อ่า
โอ้โห
แปดร้อยวัตต์ครับมันมันเลย
แปดร้อยวัตต์ นี่ครับ เอส พี แปดศูนย์ศูนย์สี่ power ตัวเล็กๆสเปคเบาๆสเปคบ่แรงครับสเปคบ่แรง
แต่ละวัตต์เป็นยังไงบ้างครับ เกินเกินวัตต์นะครับ
เกินตัว
ปกติไม่ต้องพันห้าร้อยวัตต์ครับ มันจะโหด อันนี้สองตัวครับ บิดเลยครับ มันเหลือแปดสองแปดสิบหก
<laughs>
อันนี้เราฟังเพื่อเป็นประโยชน์ทานผมว่าเปิด four high กับไม่ปิดกับปิด four high เป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวเปิดให้ฟังครับ เพราะว่าเราอะไรเม้นใส่กันครับ อะไรปิดครับ
อันนี้ปิดครับปิดปิดนี่ปิดครับ
เดิมๆครับ
อันนี้ไม่มี four high สี่ใบนะครับ อันนี้เปิดอยู่ที่แปดใบนะครับ อันนี้เปิด four high ครับ โอ้โหแหลมมาเลยครับ นี่ปิด four high ครับนี่คือปิดไว้ครับ เปิดครับเปิด โอ้
mix แรงจนเครื่องเลย เสียงมันแตกมาจาก mix ครับเพราะว่า mix เราใช้ตัวละเกือบแสนครับตัวนี้
แสนกีบ
โอ้ไปบิ๊กบัตมึงนี่หรอ
ท่านบ่ครับ ท่านบ่
ท่านครับเพราะว่ามือกันแล้วนะ
เสร็จเก่าเนาะ
อัดคือกันนะครับผมขออนุญาตอัดเลยครับ
ในช่วงเทศกาล ปีใหม่ของไทย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอท่านจงมีสุขภาพที่แข็งแรงพลามัยที่สมบูรณ์ มีความเจริญในที่การงาน อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกๆท่าน เชื่อ กับผู้ให้การสนับสนุนขอบคุณ
เปลี่ยนเสียงกลาง <laughs> โอ้ขนาดมีแต่เสียงกลางนะครับกลางแหลม ตู้เบสยังไม่ใช้นะครับ